วันนี้จะพามากินปูยักษ์ที่ประเทศอเมริกา ดูซิว่ามันจะต่างกับบ้านเรายังไง ได้รับคำเชิญจากเพื่อนอเมริกันให้มาเที่ยวบ้าน บรรยากาศนี่ชิลสุดๆ และโชคดีมากช่วงนี้นะคะ เป็นฤดูของปู อันนี้เป็นปูเป็นๆเลยนะคะ แต่เราไม่ได้จับเองนะ ไปซื้อมาจากชาวประมงในพื้นที่ ปูพันธุ์นี้นะคะ เรียกว่า Dungeness Crab คนอเมริกันที่นี่นะ เขาจะไม่ต้มปูไปทั้งตัวนะคะ เขาจะแกะกระดองออกนะคะ บางตัวที่มันมีมันปูเขาก็ทิ้งไปหมดนะเสียดายมาก แล้วปูพันธุ์นี้นะคะ กระดองมันแข็งมากๆเลยทุกคนแอนนะคะ คนเดียวไม่ไหวเลยค่ะ ต้องมีคนมาช่วยนะ แล้วแอนก็พยายามแกะปูออกจากกระดองนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างยากมาก เพราะว่าปูเนี่ยมันใหญ่นะ แล้วก็กระดองของมันนะคะ คลุมตัวไปด้วยนะ ดังนั้นนะคะ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือเอาไปเคาะอย่างนี้ค่ะทุกคน เคาะแล้วก็งัดกระดองออกอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยค่ะ เตรียมปูเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำน้ำซุปค่ะ ก็จะมี sparkling wine นะ แล้วก็มีเอ่อพวกกระเทียมหอมนะคะ แล้วก็มีซุปไก่เครื่องเทศต่างๆนะคะ ไส้กรอกมันฝรั่งนะคะ แล้วก็